วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆอีก สาม ข้อนะครับในการทำช่องให้ทำเติบโต บ่อยครั้งจำได้ไหมครับว่าช่องเราเนี่ยไม่ค่อยมีคนมาดูนะครับ คลิปเราเนี่ยทำยังไงก็ไม่ค่อยมีคนมาดูไลฟ์ยังไงก็ไม่ค่อยมีคนจะมาดูนะครับ เพราะมันทำผิดกฎชุมชนนั่นเองนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์พี่ขวดฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เอาละทุกคนครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ TikTok เขาเข้มงวดมากเลยนะครับในการผิดกฎชุมชนนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยในการในการทิปทำคลิปของเรานะครับ ห้ามใช้ภาพนิ่งนะครับ หรือภาพเเป็นภาพเดี่ยวแล้วเรามาทำเป็นตัววิ่งและใส่ข้อความอย่างเงี้ยครับ ห้ามเลยนะครับ ปีนี้เขาเด็ดขาดมากติดลบใบแดงเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับ คลิปที่ทำเกี่ยวกับเพื่อนแลกเพื่อนนะครับ แต่ก่อนเป็น นิยมกันมากเลยนะครับฮิต แลกเพื่อนกันเนี่ยนะครับ ต่อจากนี้นะครับห้ามทำนะครับ คลิปที่เพิ่มเพื่อน ขอแลกเพื่อนเกี่ยวก้อยการคล้องแขนการรับมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ เด็ดขาดห้ามทำเลยนะครับ และข้อที่สามนะครับ คลิปต่างๆที่มีเบอร์โทรศัพท์ มีช่องทางอื่นที่จะพาไปหาแพลตฟอร์มอื่นนะครับ ข้อนี้ก็ห้ามนะครับ พี่ขวดฝากไว้นะครับ สาม ข้อนี้นะครับ สาระดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าถูกไลค์ถ้าชอบพอใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
พี่เตยไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า